สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแรนดอมกันนะคะ ว่าเทวดาประจำตัวของคุณน่ะมีอะไรอยากจะสื่อสารถึงคุณบ้าง เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกท่านได้นะคะ อาจจะตรงทั้งหมดตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาเริ่มกันขออนุญาตครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้เปิดทางให้กับผู้อ่าน เปิดทางให้กับทุกท่าน เรามาดูกันว่าพลังงานผู้ที่เข้ามาถูกดึงดูดเข้ามาในคลิปนี้นะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอดูพลังงานก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้าง มีใครที่เข้ามาในคลิปบ้างนะคะ สมรส ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง สัมพันธ์ ตื่นรู้ ตรึกตรอง ก้าวต่อนะคะ ขออีก5ใบค่ะ สายลมจอยค่ะ ว้าว เริ่มด้วยดีค่ะ สัมผัสพิเศษนะคะ ตรงกับตื่นรู้เลย บูรณภาพค่ะ ร่ำเรียน ใต้สำรับนะคะ ฉับไวนะคะ โอเค ถ้าเรามาดูกันน่ะ ต่อที่ผ่านมาเพื่อนๆอาจจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ ของ ความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ นะคะ แล้ว น่าจะผ่านบทเรียนมาไม่น้อยเลย เพราะว่า จากที่ ดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ย เพราะด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างน่าจะเกิดขึ้น แล้วมันมีผลกระทบต่อคุณ มันทำให้คุณเติบโตขึ้น บทเรียนบททดสอบต่างๆที่ผ่านเข้ามา คุณไม่ได้ปล่อยผ่านหรือไม่ได้ดราม่า แต่คุณเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็รู้ว่าอะไรที่ควรจะเก็บไว้ อะไรที่ไม่ควร อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่อะค่ะ แล้วคุณก็นำสิ่งที่คุณรู้อะ มาบูรณะเหมือนกับปรับปรุงชีวิต ปรับปรุง mindset ของคุณใหม่อะ จนทำให้คุณอะ กลายเป็นคนใหม่ พร้อมที่จะก้าวต่อไปอะค่ะ เพราะถือว่าบททดสอบทุกๆอย่างที่ผ่านเข้ามา เป็นบทเรียน คุณไม่ได้มองว่ามันเป็นอุปสรรคหรือเป็นปัญหา แต่คุณมองว่ามันเป็นบทเรียน และตอนนี้คุณเหมือนปลดในเรื่องของจักระที่4ได้แล้ว ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ถึงได้ขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องการสมรสขึ้นมา แล้วตัวคุณเองก็เป็นคนที่ตื่นรู้ awakening แล้วอะ หลายๆท่านอาจจะพบ ดึงความรู้ดั้งเดิมของตัวเองเข้ามา ถึงได้มีญาณสัมผัสพิเศษ อาจจะมีเซนส์สัญชาตญาณได้ตื่นเต็มที่แล้ว เพราะว่าจากบททดสอบต่างๆ อาจจะเป็นตัวกระตุ้น และยิ่งช่วง 88 ประตู Mortal ประตูเปิดเนี่ยนะคะ อาจจะมีมันมีผลกระทบต่อคุณแน่ๆ และยิ่งคุณเป็นผู้ที่เดินทางในสายพลังงาน สายจิตวิญญาณแล้วอะ สิ่งเหล่านี้ มันมีผลกระทบต่อคุณ แล้วคุณก็กำลังจะก้าวเข้าไปสู่บทบาทใหม่ตัวตนใหม่ แต่ดูคุณไม่ได้เครียดนะคะ สายลมจอย คุณ ตอนนี้ถึงอาจจะไม่ได้แบบ ปัญหาถูกแก้ทั้งหมด หรือว่า perfect หรือว่าสมบูรณ์ แต่ตัวคุณไม่ได้รู้สึกกังวล ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหา ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักใจ แต่ว่ามองเหมือนกับว่า ทุกวันที่คุณดำเนินอยู่อ่ะ คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ได้อย่างเบาสบาย และองค์พระพิฆเนศท่านมาบอกว่าทุกอย่างต่อไปจากเนี้ย ที่คุณผ่านบททดสอบมา คุณตื่นรู้แล้วอ่ะ มันจะเริ่มต้นไปสู่ทางที่ดี นะคะ เดี๋ยวเรามา ให้ไพ่ทาโร่ดูกันว่าตอนนี้เพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้เพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้าง Queen of Pentacles ค่ะ The Empress The Temperance นะคะ Six of Cups Three of Pentacles วันนี้ไม่รู้ผู้อ่านอาจจะไปโดนอะไรค่าตั้งกล้องดูกล้องมันแปลกๆ Four of Wands ค่ะ พลังงานสวยงามค่ะ ขออีก 5 ใบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันทีเดียว เดี๋ยวผู้อ่านเล่าให้ฟังทีเดียว ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องดราม่านะคะ สิ่งดีๆรับไว้ สิ่งที่ไม่ใช่ปล่อยไว้ที่นี่เลยนะคะ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆไป King of Swords ค่ะ Five of Pentacles Seven of Cups The Lover ช่วงนี้ไพ่ The Lover ขึ้นบ่อยมาก Eight of Swords โอเคค่ะ ใต้สำรับ Six of Wands Six of Swords อันนี้ผู้อ่านมองว่ามันเป็นไพ่แห่งชัยชนะนะคะ เพราะว่าพาคุณอะ ไปสู่ที่ที่ดี ไปสู่สิ่งใหม่ๆ ไปสู่แสงสว่างของชีวิต ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมานะคะ ไม่ต้องกลัว เพราะว่าพลังงานของคุณเป็น Queen of Pentacles คุณมีพลังงานที่อบอุ่นใจดี คุณเป็นคนดีมาก จิตใจดี หนักแน่นมั่นคง คุณเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังของการให้อะ แล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเมตตา พร้อมที่จะเข้าใจ ด้วยความที่คุณน่ะเป็นธาตุดิน เพราะในนี้เราจะเห็นว่ามีธาตุดินได้พฤษภกันมังกร เมษสิงห์ธนูนะคะ แต่ธาตุดินจะเด่นหน่อย มิถุนตุ มีครบ4ธาตุเลย แต่ที่เด่นๆจะเป็นธาตุดิน นะคะ มี ธาตุน้ำ พฤษภกันมังกร ธาตุลม เมถุนตุลกุมก็มา ทุกอย่างอะ กว่าที่เพื่อนๆ กว่าพลังงานเพื่อนๆที่ดึงดูดเข้ามานี้นะคะ กว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง กว่าที่คุณจะมาเป็น Queen of Pentacles ได้อะค่ะ กว่าที่จะมั่นคง มองว่าคุณเคยสูญเสียทั้งการงานการเงินความรักมาหมดเลย คุณผ่านช่วงเวลาที่ลำบาก แต่ช่วงเวลานั้นน่ะคุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าทุกข์มาก เพราะว่า คุณยังรู้สึกว่าถึงมันจะหนักถึงจะเจอปัญหา แต่มันก็ยิ่งมีอ้อมกอดอุ่นๆน่ะ มีคนที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอ แม้ว่าช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่มันยาก มากๆสำหรับคุณนะคะ คุณผ่านเรื่องราวต่างๆ ฝ่าฟันอุปสรรคมามากมาย แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ทำให้คุณกลัวค่ะ คุณผ่านช่วงของความวิตกกังวล ความคิดมาก แต่สิ่งเหล่านี้กลับสะสมและสั่งสอนให้คุณกลายเป็นคนที่แกร่งขึ้น เป็น King of Swords เป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเอง กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าที่จะปฏิเสธ กล้าที่จะถูกรัก กล้าที่จะรู้ว่าอะไรที่ใช่และไม่ใช่สำหรับตัวเอง เพราะว่าคนเราอะถึงจะเป็น Queen of Pentacles ก็ต้องไม่ธรรมดา คนที่จะมาเป็น Queen ได้อะต้องผ่านบทเรียนผ่านประสบการณ์ต่างๆขึ้นมา แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยพอ Six of Cups มามีความรู้สึกว่ามันถ้าในเรื่องความรักอะผู้อ่านจะมองว่าตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องของคนเก่าในอดีต เพื่อนในอดีต คนในอดีตชาติก็ได้ ที่เขาจะเข้ามาและเป็นความสุขของคุณน่ะเขาจะรักและห่วงคุณมากเลย จะเป็นอาจจะถ้าใครเป็นโสดก็จะเจอคู่รัก ที่พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะเป็นกำลังใจอุปถัมภ์ดูแลคุณทั้งจิตใจรักแล้วก็ห่วงคุณมากเลยอะถ้าใครมีคู่ก็เขาอาจจะมาขอคุณแต่งงานได้ แต่ถ้าถามเรื่องการเงินเหรอ ถ้าคุณเคยขัดสนมา พอตอนนี้คุณเป็น Queen of Pentacles แล้วมันไม่น่ากลัวแล้ว เพราะเรื่องนี้เพราะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี อาจจะมีคนเข้ามาช่วย support คุณ จนทำให้คุณน่ะมีถึงขั้นเหลือเก็บเหลือใช้เลยได้ หรือมองอีกในนึง ถ้าเป็นการงานคุณเองก็จะมีความมั่นคงในด้านการงาน แล้วคุณก็ที่ยังไม่ได้ดึงศักยภาพตัวเองออกมาอย่างเต็มที่คุณจะดึงศักยภาพตัวเองออกมา ถ้าคุณคิดจะทำอะไรเนี่ยหลากหลายอย่างมีความกังวลมีความไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรดี คุณลุยเลยนะคะ คุณเชื่อในเซนส์สัญชาตญาณของตัวเอง แล้วคุณทำมันได้เลยอย่างเต็มที่ เพราะว่าหนทางข้างหน้าคุณไม่ต้องกลัวเลย มันคือชัยชนะ จะนำพาคุณสู่ความเป็นอิสระ นี่คือพลังงานของคุณตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆ หรือว่าเป็นเทวดาอาจจะเป็นเทวดาประจำตัวของคุณ เป็น Higher Self ของคุณได้นะคะ มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆ โอเค พลังงานของเพื่อนๆน่ะสวยนะคะ ดีมาก แข็งแกร่ง มั่นคง แต่กว่าที่คุณจะมั่นคงตรงนี้ได้อะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ คุณต้องผ่านบทเรียนผ่านอะไรมามากมาย คุณถึงมายืนอยู่ในจุดนี้ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อมั่นในตัวคุณนะว่าคุณทำได้ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเชื่อมั่นในตัวคุณ สู้ๆค่ะ ขออนุญาตเป็นสำรับไหนดีนะ โอเค ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกว่าเทวดาประจำตัวคุณดีกว่าเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะดูกว้าง ขออนุญาตเป็นเทวดาประจำตัวของคุณนะคะ เพราะท่านจะอยู่กับคุณตลอดเวลา ว่าเทวดาประจำตัวของคุณมีอะไรอยากจะบอกคุณ อยากจะมอบให้คุณ อยากจะแนะนำคุณ อยากจะตักเตือนคุณได้หมดนะคะ อธิษฐานตั้งใจอธิษฐานนะคะ นึกถึงสิ่งที่ดีๆนะคะ เทวดาประจำตัวของคุณนะคะ มีอะไรอยากจะบอก มีอะไรอยากจะสื่อสาร มีอะไรอยากจะมอบเป็นของขวัญให้คุณ มีอะไรอยากจะตักเตือนคุณ สื่อสารผ่านพี่ไพ่ได้เลยนะคะ Queen of Cups The Chariot Nine of Cups Justice The Lover นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ขออีก5ใบนะคะ สิ่งศักดิ์ติดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เทวดาประจำตัวของคุณนะคะ มีอะไรอยากจะบอก มีของขวัญอะไรอยากจะมอบ หล่นออกมา มีอะไรอยากจะแนะนำคุณ หรืออยากจะสื่อสารคุณผ่านพี่ไพ่นะคะ Eight of Wands ไพ่ใบนี้ก็อีกหนึ่งใบที่ผู้อ่านชอบมาก King of Cup มากับ Queen of Cup The Lover มาคู่มาแน่ คู่รักทางจิตวิญญาณ คู่ที่ศีลบารมีเสมอกัน Six of Wands มานี่คุณไม่ต้องกลัวเลย คุณประสบความสำเร็จแน่ๆ ไม่ว่าคุณคิดจะทำการสิ่งใด Ten of Cup ค่ะไหนออก ใต้สำรับนะคะ Queen of Wands มองว่าที่เทวดาประจำตัวของคุณอยากจะบอกอะถ้าเดิมคุณอาจจะเคยรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรม ตอนนี้คุณจะได้รับความยุติธรรม ไม่ว่าคุณจะสูญเสียการงานการเงินความรักใดๆก็ตาม ต่อจากนี้ความยุติธรรมจะเกิดขึ้น พูดติด จะมีคนนำข่าวดีนำเรื่องดีๆมาให้คุณ เพราะว่าพลังงานตัวคุณเป็น Queen of Cup และมี King of Cup มา The Lover ขึ้น Ten of Cup ขึ้น ผู้อ่านมองว่าในเรื่องของความรักของครอบครัว มันแฮปปี้แน่ๆ แล้วมันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะว่าคุณทั้งคู่จะเป็นคู่ที่ศีลเสมอกัน คุณอาจจะเคยร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามนะคะ แต่มองว่าคู่ที่จะเข้ามาของคุณน่ะ เขาจะเป็นคู่ที่ รู้จักการรับและการให้ที่เท่าเทียม เป็นคนที่เข้าใจคุณอย่างแท้จริง เป็นคนที่นำความรู้สึกดีๆมาให้คุณ นำความปรารถนาดีมาให้คุณ อาจจะเป็นคนต่างชาติได้ มาจากสื่อโซเชียลได้ ทำไมความรักมันเด่นมากเลยอะ ถ้าเรื่องการเงินคุณก็จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์อะ เพราะว่า มันเหมือนกับคุณทำบุญด้วยตัวของคุณมา เพราะว่าเหรียญอะมันก็เปรียบเสมือนบุญใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นบุญที่คุณทำมาสั่งสมมา ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคหรือติดปัญหาเรื่องใด คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือ เข้ามาและมาอย่างปัจจุบันทันด่วนมาอย่างรวดเร็วด้วย กิจการการงานของคุณเหรอ คุณก็พร้อมจะสู้ พร้อมจะไฟ คุณแบบเต็มไปด้วย passion นะคะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในทุกด้าน เพราะตรงกับ Justice มองว่าทุกอย่างที่คุณเคยสูญเสีย ณ ตอนนี้คุณจะได้รับมันกลับคืนมาทั้งหมด เป็นการตัดสินที่ชัดเจน ถ้าอดีตคุณมองว่าคุณไม่เคยได้รับความยุติธรรม วันนี้ความยุติธรรมจะกลับมาหาคุณ คุณเคยทำอย่างไรคุณได้อย่างนั้น คุณสูญเสียสิ่งใดคุณจะได้กลับคืนมาทั้งหมด คุณจะได้ครอบครัวความรักที่อบอุ่น เขาจะเป็นคนรักที่รักคุณอย่างแท้จริง รักคุณที่ตัวคุณเป็นตัวคุณ ขอให้คุณเชื่อในเซนส์สัญชาตญาณของตัวคุณ บางในมุมหนึ่งผู้อ่านมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนไกลได้ เป็นคนต่างแดนได้ เป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณ แต่เขาพร้อมที่จะสู้เพื่อคุณ เพราะว่าคุณสองคนเมื่อมาเจอกันอะเหมือนพลังงานความรักมันเด่นมากอะมันเด่นจนแบบ กระแทกเข้ามาในตาผู้อ่านเลย ว่าเทวดาบอกว่าเนี่ยต่อไปถ้าคุณเคยผิดหวังเคยไม่แย่เจอคนที่ toxic ตอนเนี้ยมันไม่ใช่เวลานั้นแล้วนะ มันเป็นเวลาที่คุณจะได้เจอกับความสุข ความสมบูรณ์ในชีวิตครอบครัวคุณ เจอคนรักที่ดี คนเราที่จะมีความสุขเต็ม10ถ้วยนี่ได้อะไร คือมันต้องครบพร้อมในทุกอย่าง มีการงานที่ดี มีคู่ที่ดี การเงินก็พร้อม เพราะว่า The Victory Six of Wands มันก็คือ The Victory ไม่ว่าเรื่องใดต่อจากนี้ไปอ่ะ คุณจะพบแต่คำว่าสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ จะพบแต่ชัยชนะ เพราะอะไร เพราะคุณคือคนดีอ่ะ คุณที่มีเมตตามาก รักคนอย่างไม่ ตอนนี้แต่ตอนนี้คุณอ่ะรักคนได้อย่าง รักตัวเองเป็น รักผู้อื่นเป็น รู้จักการรักและการให้ที่เท่าเทียม รู้แล้วว่าการรักเงื่อนไขเป็นไง คุณไม่ได้คาดหวังอะไรเลย วันนี้มันถึงวันที่คุณแบบไม่ได้คาดหวังอะไรแล้ว คุณให้แบบชิลๆอ่ะ แต่คุณจะได้ทุกอย่างกลับมาในถึงวันเวลาที่คุณไม่ต้องการอะไรแล้วอ่ะ แล้ววันนี้ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณ นั่นคือสิ่งที่เทวดาประจำตัวของคุณจะบอก มันคือสุดยอดมาก passion คุณก็มาเต็ม การงานคุณก็เด่นมากอ่ะ มองว่า คุณจะ lucky in love and lucky in game คุณจะเจอสังคมของคุณ คุณจะมี กลุ่มมีทีม ที่ดีมากๆ อะไรที่เคยสูญเสียไปกับความรักมันจบแล้วเพราะมันมา Ten of Cups 10 เหรียญก็มา การงานการเงินความรักคุณสมบูรณ์คุณ perfect มาก นี่คือสิ่งที่เทวดาประจำตัวของคุณจะบอก เพราะอะไร เพราะคุณคือคนดี ผู้ที่อยู่ในศีลในธรรม คุณยึดมั่น แล้วคุณก็เชื่ออย่างหมดใจ คุณเคยสังเกตตัวเองไหม เวลาที่คุณเจอเหตุการณ์อะไรเลวร้ายอ่ะ มันไม่เคยทำให้คุณแบบไปถึงจุดที่แย่ที่สุดน่ะ มันจะมีเรื่องราวหรือเหตุการณ์หรือใครสักคนดึงคุณกลับขึ้นมา ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรเลวร้ายแค่ไหนอ่ะ คุณก็เปรียบเสมือนดังแมวเก้าชีวิตอ่ะ คุณเจอเหตุการณ์อะไรเข้ามาเหมือนคุณเหมือนตุ๊กตาล้มลุกที่โดนชนล้มชนล้มชนล้ม แต่สุดท้ายคุณก็ลุกขึ้นมาได้ทุกครั้ง เพราะความที่ใจสู้ความเป็นนักสู้ของคุณ คุณไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคเลยอ่ะ ถึงแม้คุณจะเคยรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรม แต่คุณก็ยังลุกขึ้นมาสู้ แล้วก็ยึดมั่นในคุณความดี แล้วคุณก็ทำมันมาอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งที่คุณทำจะได้อะไร แล้ววันนี้เทวดาประจำตัวออกมาบอกว่า มันถึงวันเวลาที่คุณน่ะ จะได้สิ่งต่างๆเหล่านี้กลับขึ้นมา เป็นเวลาของคุณ เป็นวันของคุณแล้วนะคะ มีความสุขแทนพลังงานใครคะเนี่ย ขอให้ทุกคนยึดมั่นในความดีนะ ทำความดี ความดีอาจจะเป็นเกราะแก้วป้องกันคุณทุกคน เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำกันค่ะ ว่าเทวดาประจำตัวของคุณมีอะไรอยากจะแนะนำคุณบ้าง โอเค เราหยิบไม่ดูกันเลยนะคะ 3 ใบ โอเค เทวดาประจำตัวบอกว่า ไม่ว่าคุณผ่านอะไรมาแค่ไหนอ่ะ ขอให้คุณเคลียร์มันออก เรื่องที่ไม่ดีนะคะ คุณเอามันออก เคลียร์พื้นที่ว่าง เพื่อที่จะรองรับสิ่งที่ดีๆ มันจะได้มีสเปซ มีที่ว่าง เพราะชีวิตไปต่อจากนี้ของคุณน่ะ มันจะเป็นช่วงเวลาของการป่าวประกาศแล้วว่า คุณทำอย่างไรคุณได้อย่างนั้น แต่ผู้อ่านเชื่อมั่นแน่ว่าพลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามาจะเป็นผู้ที่ ยึดมั่นในคุณความดี เพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงช่วงเวลาที่คุณจะได้ ป่าวประกาศคุณจะได้รับสิ่งดีๆ ขอให้คุณเคลียร์พื้นที่ตัวเองให้ว่างที่จะรองรับกับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วช่วงที่ต่อไปจากนี้ของคุณนะจะเป็นช่วงของความสงบสุข คุณจะมีแต่ความสุข นี่คือสิ่งทั้งหมดที่เทวดาประจำตัวของคุณอยากจะบอก อภัยตัวเองให้ได้ รักตัวเองให้เป็น รู้จักการรักและให้ที่เท่าเทียม รู้ว่าควรให้ใคร รู้ว่าควรรักใคร รู้ว่าอะไรที่ไม่ใช่ รู้จักปฏิเสธ ทำอะไรให้เห็นคุณค่าของตัวเอง อย่าเบียดเบียนตัวเอง อย่าทรยศต่อความเชื่อมั่นในตัวของคุณเอง ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจะต้องทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง ไม่ใช่ตัวตนคุณ และต้องฝืนใจทำ ด้วยความว่าเกรงใจ แสดงว่าคุณไม่ให้เกียรติตัวคุณเอง คุณไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณเอง ซึ่งผู้อ่านเชื่อแน่ว่าผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาจะไม่เป็นอย่างนั้น ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ